สวัสดีครับอยู่กับผมโชค ดั้มซิ่งนะครับ นี่ครับช็อตเด็ดไม่ได้ถ่ายนะครับนี่ รถกระบะโอ้รถ หกล้อลงนะครับ รถเกี่ยวลากขึ้นนะครับกว่าจะได้ ช็อตเด็ดเลยนะครับเนี่ยไม่ได้ถ่ายลืม มันก็รถเกี่ยวไทยเสงยนต์นะครับ ทีมงานเสียเป้เจริญยนต์นะครับ ของ เอ่อของบ้านโนนสายนะครับตำบลหมู่บ้านอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทีมงานนี้ วันนี้ นะครับ เดี๋ยวก็เข้ามาแล้ว หกล้อ เอ่อ ฟูโซ่นะครับ มาแต่ขายข้าวแล้วนะครับทางนู้น นะครับเข้ามาแล้วฟูโซ่นะครับฟูโซ่ที่ลง คันนานะครับถอยลงคันนานะครับ ลึกจัดเลยนะครับ ตรงนี้ น่าจะลึกจัดนะครับ เทข้าวแล้วนะ ในอุ้มหนึ่งเต็มๆแล้วนะครับเทข้าว ใส่รถกระบะนะ ต่อไปก็จะคลองเจ้านี้ต่อไปนะครับ นี่ของเจ้านี้นะครับแล้วก็ลงไปนาเจ้านี้นะครับ เอ่ออุ้มไม่ใหญ่นะครับอุ้ม สองตันนะครับ รถเกี่ยวอันนี้ เอ่ออุ้มหนึ่งเต็มๆนะครับ จัดไปแล้วครับ เต็มพอดี อุ้มหนึ่งเต็มแต่ไม่ล้นนะฮะคันนี้ ไปเซ็งเดือน ก็ ไม่ได้ถ่ายนานนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับเนี่ยเทข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะต่อโรงงานนี้ต่อนะฮะ นาเจ้านี้ต่อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ